ยุพินช้างน้อยสาวใหญ่วัย สามสิบหก ปีชาวจังหวัดสระแก้วโดยกำเนิด ผู้ซึ่งอาภัพในโชคชะตาของตัวเองอย่างยิ่ง ใครคงไม่คาดคิดว่าด้วยวัย สามสิบหก ปี ซึ่งเป็นวัยทำงานสร้างรากฐานให้แก่ครอบครัวนั้น เธอไม่สามารถเดินได้ ก่อนหน้านี้ยุพินใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปในสังคม จนกระทั่งความผันแปรอย่างแรกที่เกิดขึ้นกับเธอ สามีกับเธอเลิกรากันไป หลังจากที่มีลูกคนแรกด้วยกัน เธอจึงฝากลูกชายไว้กับแม่แล้วเข้าไปทำงานโรงงานในกรุงเทพ เธอกลับมาบ้านอีกครั้งเมื่อแม่ล้มป่วย ซึ่งเป็นเหตุให้เธอต้องอยู่ที่บ้านอย่างถาวร ยุพินอยู่กับแม่ได้สองปี แม่จึงจากไป จากนั้นมาเธอจึงอยู่กับลูกชายเพียงสองคน และในระยะนี้เองก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นกับเธอ
พอสมพงษ์ได้ ขวบกว่าก็เริ่มออกไปทำงานที่ต่างจังหวัด ไปทำงานที่ในนิคมบ้านตะพุทธ ไปอยู่ที่นั่น สามสี่ ปีก็ออกจากนั้นมาก็เข้ากรุงเทพ หาเงินส่งให้แม่กับลูก ตัวเองก็เลยมาป่วย ก็ไม่ได้รู้ว่าสาเหตุว่าป่วยเป็นเพราะสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ ปวดขาปวด ตามข้อตามกระดูกขึ้นมา แต่ก็พยายามถามหมอเหมือนกันว่าหมอจะหายไหม หมอบอกว่าไม่หายหรอก กินยาทุเลาไป เสียใจ เสียใจที่ตัวเองเป็นโรคนี้และรักษาไม่หาย
อาการป่วยที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลกระทบกับสภาพจิตใจของเธอเป็นอย่างมาก จนในบางครั้งคิดถึงกับว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ เนื่องจากหมอที่รักษาบอกว่าโรคที่เธอเป็นนั้นรักษาไม่หาย แต่ทว่าแรงฉุดรั้งความคิดสั้นนั้นลง ก็คือลูกชายคนเดียวของเธอ ยุพินบอกว่าลูกของเธอนั้นได้ช่วยดูแลเธอทุกวัน โดยก่อนไปโรงเรียนจะหาข้าวหาปลาไว้ให้ กลับจากโรงเรียนก็จะมาดูแลแม่ ซึ่งเดี๋ยวนี้จะดีกว่าเมื่อก่อนมาก เพราะเมื่อก่อนลูกยังทำอะไรไม่ได้มากนัก จนบางครั้งต้องกินข้าวกับน้ำปลา พอเมื่อเกิดอาการป่วยก็จะปวดตัวจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
เขาหุงข้าวให้เรากินได้อย่างเดียว กับข้าวเขาก็ทำไม่เป็น หุงข้าวเสร็จเขาก็เอาขวดน้ำปลามาตั้งไว้ให้ ก็เกลือกับน้ำตาล ต้องนอนอดข้าว จนกว่าลูกจะเลิกโรงเรียนมาหา ตอนเดือนมีนากับเมษาที่ผ่านมา ขยับตัวไม่ได้เลย แต่ก็ต้องทน ปวดก็ต้องทน ยิ่งไม่มียากินเราก็ต้องทน ถ้าเรามีเงินไปเอายาเดือนนี้เราก็ได้กิน มันก็ไม่ปวด แต่ถ้าเราไม่มีเงินไปเอาเราก็ ต้องทนปวด แต่เราจะเอาเงินมาจากไหน ในเมื่อเราทำงานไม่ได้ เราก็ต้องทน
ทุกวันนี้ยุพินจะใช้เวลาอยู่กับบ้านถักแห เผื่อจะมีคนมาถามซื้อบ้าง ซึ่งนานๆครั้ง แต่สิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจของเธอส่วนหนึ่ง นอกจากลูกชายแล้ว นั่นคือเพื่อนบ้านที่อยู่รายรอบ ที่คอยแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนอย่างสม่ำเสมอ